อ่ะมาดูปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็น VGR นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น วี ศูนย์ สอง หก นะครับ VGR ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดทดสอบเสียงครับ ว่าจะดังไหมนี่ครับ ระดับเสียงก็ระดับมาตรฐานนะครับของปัตตาเลี่ยนทั่วไปนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับความพิเศษของปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ ก็คือความแรงของมอเตอร์นะครับ แรงถึง เก้าพัน RPM นะครับ เวลา ตัดผมเวลาเจอผมเส้นใหญ่นะครับ ตัวนี้มันจะตัดได้ดีนะครับ ตัดได้ดีนะครับ เส้นหยิกเส้นหนานี่ฮะมันจะตัดได้ดีเพราะว่ารอบมอเตอร์มันสูงนะครับผม แบตนี่ครับก็ตัวนี้เลย สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จก็ชาร์จหัว ยู เอส บี เป็น Type C นะนะครับ Type C ได้อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีแบบนี้เลย นี่ครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เบอร์นะครับ หก เบอร์นะ บอกว่าชาร์จนะครับ สองจุดห้า ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งนะครับไอ้สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ใช้ต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ถือว่าแบตอึดมากๆนะครับตัวนี้เนาะ ครับ ด้านตัวรองอ่ะดูตัวรองอีกนิดนึงก่อนนะครับ ตัวรองจะเป็นแยกสีเลยนะครับ ว่าเบอร์นี้สีนี้เบอร์นี้สีนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ตัวรองให้ดูนะครับ นะครับ ใส่ก็สวมเข้าไปแบบนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเบอร์หกยาวสุดนะครับ ข้อเด่น จุดเด่นของปัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ ก็คือเนี่ยครับจอแสดงปริมาณแบต นี่ครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าพัน RPM นะครับ ความแรงนะครับ ด้านดีไซน์นะครับ ดีไซน์ก็สวยนะครับนะครับ ดีไซน์สวยงามมาก อ่ะคนถนัดซ้ายก็จะจับแบบนี้ ถ้าคนถนัดขวาแบบผมก็จับแบบนี้นะครับ สวยสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวปรับข้าง อ่ามาดูตัวตัวปรับข้างนะ ก็จะเป็นคลิปล็อก อาจจะเป็นล็อกระดับนะครับ ไม่ใช่คลิปล็อกพูดผิดนะครับ นี่ ตัวล็อกระดับตัวนี้มันจะเหมาะกับอะไร เหมาะกับ การไล่เฟดนะครับ ไล่เฟดมันจะไม่หลุดนะครับ ด้านฟันนะครับ ฟันจะเป็นดี เป็นฟัน ดี แอล ซี นะครับ คมนานไม่ต้องรับบ่อยนะครับ เป็นฟันแบบฟันร่องนะครับ ฟัน standard นะครับ สามารถนำฟันของปัตตาเลี่ยนดังๆนะครับ มาใส่ได้นะครับ ฟันจะขนาดเท่ากัน สี่จุดสอง สี่จุดสาม เซนติเมตรนะครับนะครับโคตรดีนะ ตัวนี้ดีมากนะครับผม ถ้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาปัตตาเลี่ยนไร้สายนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ หรือว่าจะเป็น ใช้งานที่บ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นช่างตัดผมตัวนี้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอน ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามนะครับ อันใดที่ทางเรายังไม่ได้รีวิวก็สามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะครับครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวรุ่นอื่นให้ชมกันเรื่อยๆนะครับนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ